สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทเนี่ย สมเด็จซุ้มเถาวัลย์นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะเกาะภูเก็ต สมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำ พระหนามากนะหนามาก พระหนา ไม่มีกระเทาะนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะหนึ่งพัน บาท ปกโพ พ่อท่านเจิมวัดหอยลากนะครับ ปกโพสายใต้นะ ปกโพหน้าตาติดชัดนะครับหลังยัน นะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท นะหน้าตาติดชัดสวยๆคมๆ หนึ่งพัน บาท สมเด็จหูใบสีนะครับ หกชั้นหูใบสีพระครูสุพจน์นะ วัดสุทัศน์พิธีอินโดจีนนะครับ พิธีอินโดจีนพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ อินโดจีนเอาแปดร้อยนะแปดร้อยบาท เหรียญ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับบัวลาน นะบัวลานหอหีบเป็นหยดน้ำนะครับ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ บัวลานหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ นะผิวประหลอด ผิวประหลอดสวยๆ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญประหลอดหน้าหลังแบบนี้เอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทไม่ไหว เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะฮะหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ วัดพระธาตุศพฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะฮะทันตัวหลวงปู่ หลวงปู่โต๊ะพระธาตุศพฝาง เชียงใหม่ นะสวยๆ นะเอาสองพันสามร้อยนะเบาๆสองพันสามร้อย เหรียญปีหนึ่งห้านะเสมา กระไหลทองหน้ากากเงินหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปู่โตเสก หน้ากากเงินนะครับองค์นี้พิเศษหน้ากากเงิน เอาพันสามนะครับนอนกล่อง พันสาม พระผง หลวงพ่อเสงวัดบางนานะพิมพ์ วัดปากน้ำนะครับหลวงพ่อเสงวัดปากน้ำวัดปากน้ำเอาสามร้อยนะสามร้อยบาท สามร้อยบาท สมเด็จทรงฉัตรหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะสี่ร้อยบาท ทันตัวหลวงปู่เพิ่มนะสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ขาวเนื้อนวะโลหะนะครับ พันเจ็ดร้อยบาทหลวงปู่ขาวเนื้อนวะพันเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง บล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง บล็อกทองคำหลวงพ่อพาน เอาพันหกร้อยบาทนะครับพันหกร้อยบาท หลวงปู่ทวดทองพันช่างอาจารย์นองนะครับรุ่นทองพันช่าง ฝั่งตะกรุดนารายแปลงนะฮะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท กีบบัวล้อสอสองร้อยนะคู่นี้หกร้อยบาทนะครับ นี่หกร้อยบาท กีบบัวได้สององค์นะ คู่หกร้อย คำข้าวรุ่นสองปิดทองเด้งลาบนะหน้าตาติด สวยๆ ด้านหลัง ปิดทองเด้งลาบเอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท เม็ดกระดุมปีสองศูนย์นะครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อจวนนะครับร่วมเสกเหรียญหลวงพ่อโมเม็ดกระดุม วัดจันทนาราม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท ขุนแผนวัดคลองทรายเนี่ยหลวงปู่หมุนปลุกเสก พันร้อยนะฮะเอาพันร้อยขุนแผนหายาก หลวงพ่ออินนะครับ หลวงพ่ออินวัดไทรงามเหนือห้าร้อยบาทนะฮะสายเหนียวกำแพง เหรียญมหาลาภนะ เต่ามหาลาภหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ผิวมะขามเปียกผิวไฟติดอยู่นะพระสวย เอา สองพัน บาท นางพญาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์มีหน้ามีตานะครับ เอาพันร้อยนะหนึ่งพันหนึ่งร้อย งานปู่โต๊ะ พระเล็บมือรัศมีนะกุเจ้ามูลนะ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท เจ้ามูล หลวงพ่อทองอยู่สองเหรียญนี่เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท ทันตัวทั้งคู่นะห้าร้อย เหรียญพระ พุทธชินราชนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกปีสี่สาม อัลปาก้าผิวน้ำทองนะครับเจ็ดร้อยบาทสวยๆอุ้ยเจ็ดร้อย งบน้ำอ้อยปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดนะครับอยุธยาสวยๆเลยองค์นี้ หกร้อยบาทนะครับปู่ยิ้มหลังลายกระดาน หกร้อย เหรียญ หลวงปู่หนูนะครับปีสองสามนะเป็นเหรียญหลัก ของหลวงปู่หนูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลังหนุมานปีสองสาม อายุครบแปดสิบสี่ นะแปดสิบสี่ปี เอาเก้าร้อยนะเก้าร้อยบาท หลวงพ่อสมภพวัดสาลิโขนะครับ หลวงพ่อสมภพวัดสาลิโขสายเหนียวนนทบุรี หกร้อยบาทหลังสิงห์ใหญ่นะหกร้อยบาท ปีหนึ่งสี่นะปีลึกด้วย ครับแป้งสวยๆเลย หลังสิงห์ใหญ่หกร้อย แล้วก็พระเหมาเนี่ย พร้อมเลี่ยมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย พร้อมเลี่ยมทั้งหมด สองสี่หกเจ็ด เจ็ดองค์เนี่ยเจ็ดองค์เนี่ยเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท พระเลี่ยมเจ็ดองค์ห้าร้อยนะใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ